รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการหยินหยาง ทูเดย์ นะคะ เรื่องราวดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ ที่อยู่ณปัจจุบันที่เกี่ยวกับตอนที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยบ้านก็สำคัญนะคะแต่เวลาตอนที่เราเสียชีวิตเนี่ยสุสานก็จะมีผลกับเรา มีผลกับลูกหลานของเรานะสัปดาห์นี้เนี่ยต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วอาจารย์นำ case study ดีๆมาให้เราเนี่ยมีบ้านนะคะที่ตั้งอยู่ในองศาที่ดีแต่ทำไมถึงไม่ได้ดีเพราะอะไรเราไปฟังคำตอบจากอาจารย์กันนะคะและช่วง ท้ายรายการอย่าพลาดในช่วงดูดวงกันนะคะดวงทุกดวงเราจะนำมาดูในช่วงท้ายรายการค่ะติดตามพลาดไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับ case study ที่น่าสนใจกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์ค่ะ ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท.บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการหยินหยาง Today นะคะและแน่นอนเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะช่วงแรกเราก็จะพบกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ โหสัปดาห์นี้อาจารย์มี case study มาให้เราชมอีกใช่ไหมคะ
ครับเหมือนเหมือนกันฮะก็คือ
ค่ะ
เป็นบ้านที่เขาอยู่มาแล้ว
อืมค่ะ
ครับเพราะงั้น มารอบนี้ก็เหมือนกันเป็นเป็นบ้านที่องศาที่ดีเจริญรุ่งเรือง
อือฮึ
แต่ปรากฏว่า อยู่ไปหมดไปอยู่ไปหมดไปอยู่จนอยู่ไม่ไหว
โอ้ ว้าว
ครับเพราะอันนี้องศา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหก องศา
ร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหกองศา
ครับ
ก็คือเป็นองศาที่ดีใช่ไหมอาจารย์
พอเป็นบ้าน องศาที่ เจริญรุ่งเรืองทั้งอำนาจบารมี
อือฮึ
และรับผลความเจริญ เพราะงั้นเป็นองศาที่ดีเป็นองศาที่ดี
ที่ดีอ่ะใช่ไหม ค่ะ
ครับ เพราะงั้น บ้านหลังนี้ก็ดีใจ มีโอกาสได้มาอยู่บ้านใหม่ ครับแต่ปรากฏว่าตำแหน่งไม่ดีก็คืออยู่มุมนี้เนี่ยลูกศรตรงเนี้ย ลูกศรที่ชี้คือตรงนี้เป็นช่องลม
ช่องลม อ่าฮะ
เข้ามา เพราะงั้น ตำแหน่งตรงนี้ เป็นตำแหน่งตัวละตัวรับวิบัติ
อืม
เพราะงั้นรับวิบัติกลัวที่สุดคือช่องลม กลัวที่สุดคือสระน้ำ กลัวที่สุดคือวางเครื่องจักรเคลื่อนไหว กลัวที่สุดที่มีถนนพุ่งเข้ามา
อืม
เพราะงั้น
เย
ดาวห้าเป็นดาววิบัติกลัวเคลื่อนไหว
ค่ะ
เพราะงั้นเคลื่อนไหวก็คืออะไรที่ตรงนั้นมัน มันเคลื่อนได้เช่นลมเนี่ยก็เคลื่อนไหวนะ ครับถนนก็เคลื่อนไหวสระน้ำก็เคลื่อนไหวตั้งเครื่องซักผ้า เครื่องคอมเพรสเซอร์เครื่องแอร์ ตรงนั้นก็เคลื่อนไหว
ไม่ได้หมด
คือถ้าเคลื่อนไหวเมื่อไหร่
ไม่ได้
การใช้จ่ายก็จะมหาศาล
อ๋อ
เพราะคำว่าลาภวิบัติเนี่ยวิบัติคือมากอะมากมาก
แล้วถ้าเปลี่ยนจากช่องลม ถ้าเปลี่ยนจากถนน สมมุติเป็น
ก็
เป็นอาจจะเป็นเหมือน เหมือนบะ
เป็น
เหมือน เหมือนเป็นโรงงานที่มีเครื่องจักร
โรงงานมีเครื่องจักรก็เป็นเพราะมันเคลื่อนไหวอ่ะ
เหมือนกันไหม
ก็เป็น
อ๋อ
แล้วถ้าตรงนี้สมมติตรงนี้ออกมาตรงนี้เป็นสี่แยก
อ่าฮะก็ไม่ได้
นะจากตรงนี้ออกไปตรงนี้เป็นสี่แยกหรือตรงนี้เป็นเลี้ยวโค้ง
ค่ะ
เนี่ยตรงนี้คือเคลื่อนไหว
อือฮึ
คือไม่ดีทั้งนั้น
อืม
อะไรที่เกี่ยวกับเคลื่อนไหว เพราะงั้น ถนนเป็นสี่แยกนี่เคลื่อนไหวมากแล้ว
ค่ะ
ถ้าทางผ่านเคลื่อนไหวธรรมดา
อือฮึ
แต่ถ้าพุ่งเข้ามานี่เคลื่อนไหวแรง
โดนแน่ๆ อืมค่ะ
ครับเคลื่อนไหวแรงเพราะงั้นนี่ลมมันพุ่งเข้ามา
ค่ะอาจารย์
อยู่ตรงนี้ ครับเพราะงั้น
จุดแรกนะคะ ที่ ที่ ที่ไม่ถูกต้องนะคะ
ครับ ฮะเพราะงั้นตรงนี้ก็คือทำให้ทุกอย่างเลวร้ายหมดแต่อย่างอื่น
ค่ะ
ก็ดีมีแต่ว่า เงินเงินเงินมาสิบก็จะ จ่ายไปสิบสามสิบสี่สิบห้า
อ้าว เกิน เกินกว่าที่ได้นะคะ ไม่พอสิอาจารย์นะคะ
ครับ ครับเพราะงั้นได้มาก็เยอะแต่จ่ายไปมันเยอะกว่าที่ได้มา
อ่าฮะ
เพราะงั้นอยู่ไปอยู่ไปมันก็ล่อยหลอครับ
ร่อยเหรอค่ะ
ครับแต่บ้านหลังนี้เนี่ย แก้ไม่ยาก
อืม
ครับ เราก็ ไปตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้เพราะบ้านหลังนี้เสียอยู่ที่จุดนี้จุดเดียว
อย่างอื่นดีหมดเลย
อย่างอื่นดีหมด
อ๋อ ดีนะเนี่ย
ครับอย่างอื่นก็ไม่เป็นไรคือปกติ
ค่ะ ค่ะ
นะเรื่องเขาบอกว่า น้ำไอ้เงินไหลออกเหมือนกับก๊อกเลย ไหลจกออกจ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 กทั้งวันทั้งคืน
เออ
เขาบอกว่าอยู่จนใจสั่นอ่ะ เขาบอกเวลากลางคืนนอนเนี่ย ยังใจใจยังสั่นเลยยังใจยังไม่ดีเลย
หลอน <laughs> ค่ะ
คือมัน มันหวั่นนะเขาเรียกหวั่นหวั่น
อือฮึ
หวั่น ครับเพราะงั้น พื้นที่ตรงนี้เราแก้ที่จุดนี้ ก็คือไปตั้งศาลพระภูมิ นะเหมือนกัน ให้หันมาทางนี้ แต่ตรงนี้เนี่ยมันมีสิทธินะไม่ต้องไม่ต้องหันมาทางนี้เพียงแต่ว่า
ค่ะ
ตั้งตรงๆหันกลับไปตรงๆไปรับตรงๆ
ก็คือไปรับเขาเลยใช่ไหม
เพราะตรงนี้ตัวบารมี พอพอตั้งตรงไปพับตัวนี้ก็เป็นตัวรับผล
ค่ะอาจารย์
เพราะงั้นพอตั้งไปรับพับเนี่ย แต่ตัววิบัติหาย แล้ว
อืม
ตัวตัวการเงินก็ยังช่วยเพราะงั้นก็จะยิ่งได้เยอะมากขึ้นเลย
อืม
เพราะงั้น หลังนี้ช่วยแล้วเนี่ย มีสิทธิ์ฟื้นขึ้นมาได้มีสิทธิ์ฟื้นนะ
อือฮึ
คือคือบ้านใดก็แล้วแต่เราก็ต้องดูนะว่าเขาทำอะไร มันอย่างถ้าเป็นลูกจ้าง หรือเป็นข้าราชการ
ค่ะ
มันก็แค่เงินเดือนอ่ะ
อ่าฮะ
เพราะงั้นเขาคือได้แค่เงินเดือน
ใช่ค่ะ
จะไปบอกว่าปุ๊บปั๊บเนี่ยมีเงินเดือน สองหมื่น จะปุ๊บปั๊บขึ้นถึง สี่หมื่น มันเป็นไปไม่ได้
ใช่
ครับเพราะงั้นก็คือแก้แล้วก็ทำให้ตัววิบัติมันหยุด
อือฮ
เพราะงั้นเขาก็พอกินพอใช้แต่ถ้า
ึ อืม
ในกรณีที่เขาทำธุรกิจ
อืม
ถ้าทำธุรกิจไม่เหมือนกันแล้วนะ
อือฮึ
ครับเพราะงั้น สมมติว่า เวลานี้ทุกวันนี้ มีผลประโยชน์มีกำไรเดือนละแสน
อืม
แต่พอแก้ตรงนี้เนี่ยมีสิทธิ์เพิ่มเป็นแสนห้า
อือฮึ
ครับเพราะงั้น อย่างน้อยเนี่ย
มันต้องมีความเปลี่ยนแปลง
เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ครับมันก็จะมันก็จะเปลี่ยนขึ้น
อือฮึ
นะไอตัวเสีย
ที่แก้ง่ายหน่อยเนาะอาจารย์
ตัวเสียมีเพียงจุดเดียวเพราะงั้นก็คือไปตั้งศาลพระภูมิ
ค่ะ
จุดนี้ จุดเดียวก็พอ
อ๋อค่ะ
ครับเพราะงั้นทุกครั้งเนี่ย ถ้าเรามีการแก้ก็จะมีการไปติดตาม
อ่าฮะ
เพราะงั้นเมื่อติดตามแล้วไม่ดีเคสนี้ก็จะกลับมาละ
อือฮึ
ว่าโอเคที่ไม่ดีเพราะอะไร
ค่ะ
ก็จะมา มาหาหาหาตัวตัวเหตุตัวเนี้ย หาไปเรื่อยๆเพราะงั้นตรงนี้ก็คือสุดท้ายก็ต้องไปหาที่สุสาน
ย้อนกลับไปใหม่ ถ้าถ้าถ้าแก้ตามที่อาจารย์บอกแล้วยังไม่
มารผจญครับ ไม่ดี
ยังไม่ดีขึ้นอ่าก็ต้องไปที่อีกที่หนึ่งแหละ
อ่าก็ อยู่ที่อาชีพเขาอะไรแต่อะไรเราดูเบื้องหลังอะ
อือฮึ อือฮึ
เบื้องหลังเขาทำอะไรบ้าง แล้วเบื้องหลังเขา
อืม
คือคือศาสนาก็สำคัญ
อืม
ไม่ว่าศาสนาทุกศาสนา บางทีก็มี กับไหว้ ที่เขา นับถือเป็นประจำ
ค่ะ
อยู่ที่วัดหรืออยู่ที่ตรงไหนก็แล้วแต่เพราะงั้นตรงนั้นถ้ามันไม่ดีมันก็ทำให้เขาไม่ดีได้
อ่าฮะ อ่า อ
ครับ
ืมค่ะ
เพราะงั้นเราก็ต้องไล่ไปเรื่อยๆแหละและสุดท้ายก็ต้องไล่ไล่ไปที่ที่สุสาน
ค่ะ อือฮึ
ถ้าไล่ไม่เจอไม่มีก็ต้องไล่ไปสุสาน แต่เคสนี้เนี่ย
แก้ง่ายหน่อย
แก้ง่ายไม่ต้องไปทำอะไร
อืมค่ะ
ครับมีมีจุดเดียว
ไม่ต้องทุบไม่ต้องอะไรแค่ตั้งเพิ่มเท่านั้นเองนะคะ
ไม่ต้อง ตั้งตั้งตรงนี้แล้วก็แล้วก็จบ
ค่ะอืมค่ะค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าอาจารย์ยังคงมี
ครับ
case study มาคุยกับเราอีกค่ะพักสักครู่ค่ะ
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการ ในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการพัฒนาสังคม ด้านการสาธารณสุข และด้านการพัฒนาการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการหยินหยาง ทูเดย์ นะคะ เอยังคงนั่งพูดคุยกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์ค่ะอาจารย์คะยังอยู่เคสเดิมอยู่นะคะวันนี้
ครับ ครับอ่า ครับเพราะงั้นเราขึ้นมาดูชั้นสอง
อ่ะค่ะเชิญค่ะอาจารย์
ครับ พอขึ้นมาดูชั้นสองเนี่ย ตรงนี้หน้าบ้านทางนี้หลังบ้าน
ค่ะ
กลางหลังบ้านเขาก็มีห้องน้ำนะ
อืม
แต่พอชั้นสองเนี่ยกลางหลังบ้านมีห้องน้ำไม่เป็นไร อยู่ที่อยู่ที่หัวนอนเอออยู่ที่เตียงอยู่ที่อยู่ที่เตียงนอน
ค่ะ
เพราะพอขึ้นมาชั้นสองเนี่ยเป็นห้องนอนละ
ค่ะอาจารย์
หรือห้องทำงานก็ได้เราก็จะดูแต่ละห้องละ
อืม
ไม่ไม่ไม่ดูทั้งหมด เพราะงั้นก็ดูแต่ละห้องก็คือดูว่าห้องไหน
อืม
มีขัดกับอะไร
อือฮึ
เเราก็ ไปแก้ตรงนั้นอ่าก็ก็เราจะมันก็จะเกี่ยวกับคนคนนั้น
แก้ตรงนั้นค่ะ
เกี่ยวกับบุคคลละ
ก็คือใครนอนก็เกี่ยวกับคนนั้นใช่ไหมอาจารย์
ใครคนนั้นก็เกี่ยวกับคนนั้นเพราะงั้น
อ๋อค่ะ
ห้องนี้เนี่ยจริงๆก็ช่องลมตรงนี้ก็เกี่ยวกับเขา ครับแต่พอข้างล่าง
อือฮึ
ตั้งตัวศาลพระภูมิเสร็จพับก็มาแก้ข้างบน ข้างรวมทั้งห้องนอนข้างบนด้วยเพราะงั้นคือแก้ข้างล่าง ก็ข้างบนกับข้างล่างก็แก้ก็จบ
อือฮึ
ก็ถูกก็ได้รับอานิสงส์จากการแก้ข้างล่าง
ค่ะ
ได้ไปด้วยเพราะงั้นตรงนั้นก็ ก็ก็ถือว่า
ก็เท่ากับว่าได้ทั้งสองชั้นค่ะ
มันก็จบอ่า ได้ทั้งบนและได้ทั้งล่างเพราะงั้นมีปัญหาก็คือ
ค่ะ
ห้องนอนนี้ห้องนอนนี้หัวเตียงมา
อือฮึ
มาอยู่ทาง อยู่ทางทิศตะวันออก
ค่ะอาจารย์
อยู่ทางทิศตะวันออก เฉียง ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ
ครับอยู่ตรงนี้เพราะงั้นห้องนอนนี้เนี่ยอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือตรงนี้เนี่ย เส้นตรงนี้ออกมาเนี่ย มันเป็นตัว ตัวนี้คือตัวรับวิบัติเพราะเพราะถนนเขาอยู่ตรงเนี้ย
อือฮึ
เพราะงั้นตรงนี้คือคือคือติดติดถนน เพราะงั้น คนคนนี้ ก็ต้องมีใช้จ่ายเยอะ
อือฮึ
ครับใครนอนตรงนี้ใครก็เป็นอย่างนั้นอันนี้เป็นเรื่องรายบุคคลแล้วไม่ใช่ครอบครัว
ค่ะ
ครับ แต่ในกรณีแบบนี้ เป็น ถนนวิ่งไปวิ่งมา มันก็เป็นแต่มันเป็นน้อยแต่ถ้าออกมาตรงนี้แล้วเป็นสามแยกหรือเป็นสี่แยกโอ้ตอนนี้เป็นมากแล้ว
เป็นมากใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเป็นน้อยเนี่ย เพียงแต่เอาเจกันไปตั้งไว้มุมนี้เท่านั้นเอง แล้วมันก็จะเบาลง
เพราะอะไรอาจารย์
ครับ เพราะเพราะเจกันเนี่ยนะ
ทำไมถึงใช้แจกัน
เจกันเนี่ย ภาษาจีนคำว่าเจกัน ความหมายก็คือร่มเย็นเป็นสุขเพราะเพราะเจกันตรงนี้เนี่ยข้างในมันกวง
ค่ะ
ครับแล้วมันก็มีตัวตัวพื้นที่มันมาก
อือฮึ
เพราะงั้นพอตั้งลงไปพับเนี่ยมันก็ทำให้ตำแหน่งตรงนั้นมันนิ่ง
อือฮึ อืมต้องแจกันใหญ่ๆค่ะแจกันจีนใหญ่
พอนิ่ง เจกันใหญ่เจกันหินยิ่งดี
ใหญ่ๆใช่ไหมอาจารย์ค่ะ
ใหญ่ แล้วพอกวงพับเนี่ยนะมันเหมือนกับเก็บไอ้ตัวที่ไม่ดีอยู่ในเจกัน
อืม
ตำแหน่งนี้ไม่ดีพอถกเจกันตั้งลงไปพับตัวไม่ดีก็จะอยู่ในเจกัน
ค่ะ
แล้ว ตำแหน่งเจกันก็ตั้งลงไปก็ทำให้มันนิ่ง
นิ่ง ค่ะ
พอนิ่งพับ วิบัติก็ไม่เกิด
อือฮึ
เพราะงั้นเนี่ยบ้านหลังเนี่ยเขาโชคดีมาก แต่ว่าโดยตำแหน่งตรงนี้แล้ว ในเนี่ย ก็ลงตัว
อือฮึ
ครับเพราะงั้นแต่บ้านหลังนี้เนี่ยเท่าที่จำได้ก็คือ หัวเตียง กับดวงของเขานั้น ปกติแต่ช่วงถนนชีวิตในช่วงที่ผ่านมามันไม่ดี เพราะงั้น
อืม
เราก็ต้องไปแก้ช่วง
กลับไปที่ดวงบุคคลอีกแล้ว
ถนนถนนชีวิตเขาเพราะงั้นครับ
กลับไปที่ดวงบุคคลใช่ไหมอาจารย์
เราก็ต้องปรับตัวดวง
อือฮึ
ว่าโอเคช่วงถนนชีวิตช่วงเนี้ยที่ผ่านมามันไม่ดีแล้วยังต้องไม่ดีไปอีกหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีอะไรก็แต่ละคนมันก็ ก็ไม่เท่ากันนะเพราะงั้นเราก็ต้องการแก้เนี่ยก็คือแก้ปีต่อปี
อืม ค่ะ
อ่าเพราะงั้นในปีนี้มันก็ไม่ดีอยู่แล้วล่ะมันทั้ง มาอยู่บ้านบ้านหลังนี้แหละ ก็โดยทั่วไปเป็นอย่างนี้นะพอบ้านไม่ดีดวงก็ติดขัด
อือฮึ
เพราะงั้นเราก็ต้องไปแก้ดวง
อืม อืม
พอแก้ดวงก็แก้ปีต่อปีแต่บางรายเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้นะพอแก้ไปแล้วปีนี้ดี พอปีนี้ดีพอถึงสิ้นปีปีหน้า ก็ลืม ไม่อยากจะแก้
ลืมกัน เออ
เพราะมันก็ปกติก็ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ทำไมต้องไปดูดวงทำไมครับไม่ต้องไม่ต้องไป
อืมอืม
อ่าพอไม่ต้องไปพอปีหน้า มันก็มันก็เปลี่ยนปีจรใหม่มันก็อย่างหนึ่ง
อืม อืม
บางคนก็โชคดีไม่มาก็ยังดีอยู่
อืม
แต่บางคนโชคร้ายเพราะไอ้ตัวราศีที่เปลี่ยนใหม่ เป็นตัวไม่ดีเข้ามาอีก
อืม
เพราะงั้นพอเข้า ปีใหม่ไม่มาแก้ก็โดนอีกก็ไม่ดีอีก
มันก็โดนอีก อืม
ครับเพราะฉะนั้นเรื่องดวงจริงๆแล้ว ต้องดูทุกปี
ค่ะ
ครับแล้วก็แก้ทุกปี อันนี้ก็เป็นประโยชน์กับตัวเราเพราะงั้นก็อยู่ที่จังหวะของดวงเขาเนี่ยอยู่ในจังหวะแบบไหน
อืม
เพื่อที่จะปรับได้ยังไงแต่อย่างน้อยที่สุด
อือฮึ อือฮึ
ปรับให้ดวงเขาไม่ดิ่งลง
อือฮึ
ก็ให้ให้เดินได้
ให้
เพราะงั้น
อืม
เขาก็มีชีวิตที่อย่างน้อยก็ร่มเย็นเป็นสุขละ ครับ
อืมค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเรามาดูดวงกันค่ะพักสักครู่ค่ะ
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการ ในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการพัฒนาสังคม ด้านการสาธารณสุข และด้านการพัฒนาการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงหยิน-หยางสัญจรนะคะและช่วงนี้เรามาดูดวงกันค่ะซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาฝากดวงฝากคำถามได้ค่ะเริ่มดวงแรกกันเลยนะคะอาจารย์ดวงของคุณยายไหมค่ะเป็นคุณผู้หญิงเกิด
ครับ
ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ค่ะ
ครับ
เวลา หกโมงค่ะอาจารย์
ครับเพราะงั้น ดวงนี้เป็นดวง สามสหายเหมือนกันเพราะงั้นดวงนี้เป็นดวงเก่งมีความสามารถมาก
ยังไงอาจารย์ อ๋อ
เป็นทุกอย่างรู้ทุกอย่างทำได้ทุกอย่าง ปกติแล้วเป็นคนมีวาทศิลป์
ค่ะ
แต่ในดวงปรากฏว่า มันทำให้เขา พูดจาไม่ค่อยดี
อ้าวทำไม
พูดจาพูดจาไม่เพราะ
ค่ะ
ครับคือดวงในนั้นน่ะ มันมันบอกเขาว่า พูดจาไม่เพราะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ดวงนี้เนี่ย เหมือนกันนะถ้าเป็นลูกจ้างอ่ะเท่าแก่รวย ถ้าเป็นเท่าแก่ลูกจ้างรวย
อืม
ดวงนี้จะประสบความสำเร็จได้ก็ต้องต่อเมื่อ ทำทุกอย่างด้วยน้ำพักน้ำแรง เขาถึงจะประสบความสำเร็จ ช่วงที่มีโอกาส คือช่วง ช่วง อายุห้าสิบแปด ช่วงที่ดี คือช่วงอายุเจ็ดสิบแปด
ค่ะ โอ้โหนานไปอาจารย์
เพราะฉะนั้น เวลานี้เนี่ยต้องเอาช่วงอายุเจ็ดสิบแปดมาไว้ปัจจุบัน
อืม
แล้วเขาก็จะได้ดีตั้งแต่ปัจจุบันเป็นต้นไป ครับ มันก็จะได้ไม่เสียโอกาส
ค่ะ
ถ้ามางั้น ก็เป็นก็เป็นตัวเป็นตัวเสียโอกาส แต่ในนี้ ตัวเอื้อมันไม่มี ทั้งหมด ต้อง เอาตัวในอดีต มาไว้ปัจจุบันเพราะงั้น จะเพิ่มให้เขาในส่วนที่ดีแต่ดีไม่มาก
อือฮึ
ถึงแม้จะดีไม่มาก
อืม
ทำให้เขาเหลือกินเหลือใช้ได้
อืม
การเงินการงานเขาดีขึ้น เพราะงั้นก็คือเหลือกินเหลือใช้ละ ครับโอกาสมี แล้วเมื่อปรับแล้วเนี่ย พออายุห้าสิบแปดเป็นต้นไปเนี่ย
ค่ะ
ช่วงนั้นเขาจะเขาจะรวยแต่ช่วงนี้ปรับให้เขาเหลือกินเหลือใช้
อืม
พออายุ ห้าสิบแปดก็ปรับให้เขา รวยได้แต่ต้องขอให้มาปรับทุกปี
อือฮึ ปรับทุกปี
ครับโอกาสก็จะเกิด
ค่ะ อื
โอเค
มค่ะ ถัดมาค่ะ ดวงของคุณ คุณพี่ดีนะคะ
ครับ
เกิดเป็นคุณผู้หญิงค่ะ เกิด สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหนึ่งห้า ค่ะ
ครับเวลา สิบเก้าจุดสี่สาม
ค่ะ อาจารย์
เพราะงั้นตั้งแต่อายุสี่สิบสองเป็นต้นมา
ค่ะ
วุ่นวายไปหมด
ตั้งแต่ สี่สิบสอง ปีใช่ไหมคะ
ใช่ วุ่นวายมาก
<laughs>
นะผมว่า ช่วงนี้เป็นเป็นช่วงที่ ช่วงที่
ณ ตอนนี้ด้วยใช่ไหมอาจารย์
ตอนนี้ ตั้งแต่อายุสี่สิบสองไปจนถึงอายุห้าสิบเอ็ด เพราะงั้น เวลาเนี้ยรวมทั้งปีเนี้ยห้าปีมาแล้วและยังต้องเป็นอย่างนี้อีกห้าปี
ค่ะ อืม
ครับเพราะฉะนั้น ดวงเนี้ย ต้องรีบแก้ พอรีบแก้แล้วในนี้
จะวุ่นวายเรื่องอะไรคะอาจารย์ไม่ได้ดังใจ
ครับ คือข้อแรกไม่มีอะไรได้ดีอ่ะ พอมีเงินมาก็ไม่พอใช้ มีงานมาก็ไม่ลงตัว
ค่ะ
มันวุ่นวายไปหมดไม่ประสบความสำเร็จสักอย่างหนึ่ง
อือฮึ
ไม่สมหวังสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เพราะงั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกอย่างไม่มีอะไรได้ดั่งใจ
อืม
เพราะงั้นเป็นช่วงที่ เลวร้ายที่สุดของชีวิต ครับเป็นเวลาสิบปี
อืม อือฮึ
ครับ พอมาถึงอายุห้าสิบสอง
ค่ะ
มันก็ยังไม่ดี เป็นเวลายี่สิบปีเพราะงั้นจะดีต้องอายุหกสิบสองแล้วถึงจะดี
อืม หกสิบสอง
ครับเพราะงั้น ตรงนี้ปรับ แก้แล้วช่วงนี้ ชีวิต เขาจะราบรื่นขึ้น
อือฮึ
พอชีวิตราบรื่นขึ้นเขาก็ดีได้ ครับดวงนี้เป็นดวงเก่งมีความสามารถมากรู้ทุกอย่างเป็นทุกอย่างทำได้ทุกอย่าง แต่ทำแต่ละอย่างมันล้มเหลว ติดตรงนี้เพราะมันเก่งมากไป เพราะงั้นตรงนี้ต้องแก้ให้เขาเก่งน้อยลง
อืม
พอหลังจากแก้ไปแล้วแล้วทุกอย่างลงตัวหมด ชีวิตก็ดีขึ้น ความสุขก็จะ ก็ก็จะเข้ามา
ค่ะอืม
ครับ
ถัดมาค่ะดวงของคุณชาคิดค่ะ เอ่อ สิบหก กันยา สองห้าหนึ่งหก ค่ะ
ครับ
เวลาตีสองค่ะอาจารย์
ครับดวงนี้ มีตัวมีตัวโอกาสแต่ตัวโอกาสอยู่ในบ้านปลายชีวิต และณชั่วโมงนี้ ตัวที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ย
ค่ะ
เป็นตัวที่ ทำอะไรก็ล้มเหลวทำอะไรก็ล้มเหลวคือทำแล้วดีพอดีพับก็ต้องเปลี่ยนละ
ค่ะ
พอทำอะไรดีอีก พอดีขึ้นพับก็ต้องเปลี่ยน เพราะงั้นตรงตัวดวงนี้เนี่ย ต้องถึงอายุ โอ้แต่ตรงนี้มันก็ ตรงนี้มาอายุสี่สิบห้าแล้วนะ
ค่ะ
เพราะงั้นมันมีโอกาสดีได้แล้วล่ะ ครับเพราะงั้นช่วงนี้หลับลื่น
ตั้งแต่ตอนเนี้ยอายุเนี้ย
ตั้งแต่อายุสี่สิบสามเป็นต้นมาไอ้ตัวที่เลวร้าย ไม่ดีเนี่ยตรงนี้ถูกปิดไปแล้ว
ค่ะ
เพราะงั้นปิดไปแล้ว มีโอกาสได้ดีแต่ดีได้ไหมดีไม่ได้เพราะว่า ดวงเนี่ยไม่ตั้งหลักปักฐาน ดวงอ่อนแอมาก
อืม
ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ตัวไม่ดีถูกปิดไป เพราะงั้นตัวดีเนี่ยเกิด
อ่าฮะ
เพราะงั้นต้องปรับให้ดวงเขาแข็งแรง
อือฮึ
และตัวบทบาทเขาถูกปิด แก้ตัวบทบาทให้เกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วเขาก็จะดีไปเรื่อย
อืมแล้วดวงคู่ครองเป็นไงคะอาจารย์
ๆครับ ดวงคู่ครอง ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวตำแหน่งหน้าที่ ดวงนี้ถ้าเป็นลูกจ้างช่วงนี้ตำแหน่งหน้าที่ไม่ดี มีมีโอกาส หลุดจากตำแหน่ง
อืม
ครับ ตัวตัวคู่ครองของเขา มันไม่ค่อยสมหวังอ่ะ เพราะงั้น เพราะเพราะในเนี่ยมันมี ตัวตัวติดตัวที่ ที่ทำให้คู่ครองมีปัญหา ก็คือตัวหลักปี
อืม อือฮึ
ฉะนั้น
ต้องมาแก้
ก็หลังจากแก้ไปแล้ว ทุกอย่างก็จะเปลี่ยน ครับก็จะลงตัว
อืม ค่ะ
และเมื่อแก้ไปแล้ว
ก็ต้องมาแก้
ควรจะติดตามทุกปี
ค่ะ
ครับแล้วชีวิตมันก็จะดีไปเรื่อยๆถ้ามางั้นปีนี้แก้ปีหน้าไม่ไม่ไม่แก้ปีหน้าไม่ดีอีกแล้ว
ค่ะ อือฮะ
เพราะงั้นพอดีก็ไม่ดีอีกแล้วชีวิตก็จะ
อืม ค่ะ ไปเรื่อย
อ่ามันก็ดีไปไม่ได้
ๆ ค่ะอืม
ครับ
โอ้ ท่านผู้ชมคะ วันนี้เวลาหมดซะแล้วค่ะ ทางรายการนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณค่ะ ท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ส่วนเอนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการดังต่อไปนี้ค่ะ ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท.
บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทย จำกัด มหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัทฟาติมาบรอดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นฮวงจุ้ยหยินหยางพร้อมกับการดูดวงได้เป็นประจำที่นี่ทุกสัปดาห์เวลาเดียวกันนี้นะคะสำหรับวันนี้เอแล้วก็อาจารย์ใหญ่ต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ